เป็นคนต้องถ่อมตน จ้อนางเตี๋ยวเล้าซิกเตี๋ยวเขียมเฮอจ้อนางเตี๋ยวเล้าซิกเป็นคนต้องซื่อสัตย์เตี๋ยวเขียมเฮอต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ตีเตียวจ่อเซอตีเตียวจ่อเซอทำอะไรต้องติดดินจูอู่ปุงเซอจูอู่สิกลักไก่นั่งจูเก่งเขียมเฮอ จูอู่ปุงเซอคนที่มีความสามารถจูอู่สิกลักคนที่มีความสามารถจริง จูเก่งเขียมเหอยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนอืมปักทอยคิงปักนั่งอืมปักทอยคิงปักนั่งไม่เคยดูถูกคนอื่นทอยคิงคำนี้คือการดูถูกอืมปักก็คือไม่เคยอืมปักทอยคิงปักนั่งไม่เคยดูถูกคนอื่น เตรียมเตรียมตานางไงฮอโอเตรียมเตรียมตานางไงฮอโอชอบพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับคนอื่น ซออีนั่งเดะใจอ๋อลอปักนั่งซออีนั่งเดะใจอ๋อลอปักนั่งดังนั้นเราต้องคอยชมเชยคนอื่นตลอดเวลา ใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ